จากกรณีเมื่อช่วงปลายเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอนายมนตรี สินทวิชัย หรือครูยุ่น เลขาธิการมูลนิธิคุ้มครองเด็ก ที่กำลังลงโทษเด็กในมูลนิธิ และให้เด็กไปทำงานภายในรีสอร์ทจนมีผู้ปกครองและเด็กออกมาร้องทุกข์กับหน่วยงาน และขอให้ตำรวจเข้าไปช่วยเหลือและขยายผลดำเนินคดี พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน รองผบตร เผยว่า จากการสอบปากคำพยานกว่า หนึ่งร้อย ปากทั้งผู้ปกครอง เด็ก และบุคคลที่เกี่ยวข้องได้ข้อมูลว่า ภายในมูลนิธิดังกล่าวมีเด็กในการดูแลทั้งหมด ห้าสิบแปด คน แต่มีเด็กจำนวน สามสิบสาม คนที่ถูกครูหยุ่นลงโทษ ด้วยการทุบตีโดยการใช้เหล็กไม้ไผ่ฟาดเข้าที่ศีรษะหลายครั้ง รวมถึงมีการบีบคอและลากเด็กไปกดน้ำที่อ่างจนสำลักน้ำ รวมถึงยังมีการบังคับเด็กไปทำงานที่รีสอร์ท โดยให้ค่าจ้างเพียง สี่สิบถึงหกสิบ บาทต่อวัน และหากไม่ทำจะถูกหักเงินค่าขนมในแต่ละวัน ทางพนักงานสอบสวนสภ.อัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม จึงได้แจ้งข้อหาครูหยุ่น แปด ข้อหาเกี่ยวกับการทำร้ายร่างกายเด็ก ความผิดตามพรบค้ามนุษย์หรือบังคับใช้แรงงานอายุไม่ถึง สิบห้า ปี และใช้แรงงานเด็กอายุเกิน สิบห้า ปี แต่ไม่ได้ค่าแรงขั้นต่ำ รวมถึงคดีอื่นๆที่เกี่ยวข้อง รวมถึงการดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องเป็นภรรยา และพนักงานในมูลนิธิ ซึ่งได้สรุปสำนวนทั้งหมดส่งให้สำนักอัยการไปแล้วส่วนการเปิดมูลนิธิคุ้มครองเด็กดังกล่าว ตำรวจได้ดำเนินคดีกับนายแก้วสรร ฐานะประธานกรรมการของมูลนิธิคุ้มครองเด็ก ในความผิดฐานเป็นผู้ได้รับใบอนุญาตจัดตั้งสถานสงเคราะห์ ไม่ยื่นขอแต่งตั้งผู้ปกครองสวัสดิภาพเด็ก แต่ยังกระทำการเป็นผู้ปกครองสวัสดิภาพ ซึ่งเป็นการขัดต่อกฎหมายตามพรบคุ้มครองเด็ก ขัดต่อศีลธรรมอันดี ทอดทิ้งไม่ดูแลเด็กเล็ก เป็นภยันตรายต่อความสงบสุขของประชาชนโดยก่อนหน้านี้ทางจังหวัดสมุทรสงคราม ได้มีคำสั่งเพิกถอนใบอนุญาตสถานสงเคราะห์เด็กเอกชน สั่งปิดชั่วคราวไปแล้ว แต่ทางกระทรวงมหาดไทยเตรียมทำหนังสือยื่นขอปิดมูลนิธิถาวรให้กับอัยการ ส่งศาลพิจารณาอีกครั้ง โดยพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เผยว่า การเปิดมูลนิธิในลักษณะนี้ต้องเสนอให้มีการปิดทั้งหมดเพื่อความสงบสุข และเป็นการดูแลเด็กเล็ก และเพื่อให้เป็นกรณีตัวอย่างให้แก่สถานสงเคราะห์อื่นๆหากทำผิดกฎหมายต้องยกเลิกและดำเนินการให้ถูกต้อง
สรุปสำนวนการสอบสวนในการสั่งฟ้องคดีไปแล้วนะครับเอกสารความร่วมมีประมาณ สองพันห้าร้อย กว่าแผ่นนะครับนะเราใช้เวลาในการดำเนินการแล้ววันนี้ในส่วนเด็กทั้งหมดเราช่วยเหลือเด็กออกมาทั้งหมดห้าสิบหกรายนะครับนะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้องกลับเรียนว่า ในเรื่องของเด็กนะครับเป็นเรื่องสำคัญนะครับที่ต้องเอาเขากลับมาคืนสู่สังคมนะครับแล้วสู่อ้อมอกของพ่อแม่พ่อแม่แต่ละคนส่งเด็กไปอยู่สถานสงเคราะห์ไปอยู่มูลนิธิเขาหวังจะให้เด็กได้เล่าเรียนนะครับหวังจะให้เด็กได้มีโอกาสนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้คดีทำร้ายร่างกายเราแจ้งผู้กล่าวหาแจ้งข้อกล่าวหาหนึ่งคนนะครับส่วนคดีบังคับใช้แรงงานเด็กแจ้งข้อกล่าวหาผู้ต้องหาสองคนนะครับคดีเกี่ยวกับสถานสงเคราะห์นะครับผู้ต้องหามีหนึ่งคนนะครับนะส่วน ร่วมกันเรียรัยนะครับ ที่เราจะเรียกครูยุ่นนะครับ พร้อมพวกไปแจ้งข้อกล่าวหานะครับ
นอกจากนี้ยังพบว่ามูลนิธิได้วางตู้บริจาคเรี่ยไรเงินกว่า สามร้อย จุดทั่วประเทศ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ดำเนินคดีตามพรบเรี่ยไรเงิน เพราะเป็นการตั้งตู้บริจาคโดยมิได้รับอนุญาต และส่งเส้นทางการเงินให้ทางสรรพากรตรวจสอบแล้ว ซึ่งหากตรวจสอบแล้วไม่เข้าข่ายเงินบริจาคก็ต้องเสียภาษี และถ้าเอาไปใช้ส่วนตัวก็ต้องดูว่าจะเข้าความผิดฐานใด